สวัสดีค่ะ แบ็ค เอ้ย you close your eye close your eye เอายังพร้อมยัง ยัง เอาเร็วๆมายืนตรงนี้มายืนเร็วดิ มาให้หมดเรียกมาให้หมดเร็ว มาให้หมดเรียกมาให้หมดเรียกมาให้หมดเรียกมาให้หมด Close yo yo no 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 เอายังมาหมดยังเร็วๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนนะ ครับติดตาม
No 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 เฮ้ย คิดถึง <laughs> จินอ้วนมาก
ใช่
ใช่ เอายัง หมดยังมาหมดยังคะ เรียกมาก่อนเรียกมาก่อน เรียกมาก่อนเรียกมาก่อน เรียกมาก่อน
สวัสดีพี่โน้ตสวัสดีค่ะ วันนี้พามารับจินนะครับ น้องชายของ Dino Family นะครับ
Welcome back home เอายังเรียกมาก่อนสิ
เดี๋ยวให้พี่อีทเป็นตัวหลัก
เรียกเรียกมาก่อนแล้วก็จะกอดก่อนแล้วค่อยไป เออ โด ใจเย็นๆ มากอดก่อนมากอดก่อน ไอ้พวกพี่นัทล่ะพวกพี่นัทพี่เก่งไอ้ดีมอ่ะ
เรากันไม่ให้ใคร
No
โอเค
No No
อะไร
อะไร เอายัง
จินจ๋า
มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อนแป๊บเดียวมาก่อนมาก่อนมาก่อน เออแป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้ากอดน้องนะคะ นะคะ ใจเนี่ยอ่ะใครจะเข้าก่อนค่อยๆเข้าทีละคนหน้าเริ่มพี่เล็กไปไปเลยก่อนเลยฮัก ฮักฮักไปลุมเลยลุมเข้ากันหมดเลยเข้ากันหมดเลย เข้ากันหมดเลย
สู้นะจีนจ๋า จีนสู้นะ
ขอบคุณครับ
จิน จิน จินจ๋า Love you.
ลองพื้นใครติดจินเปล่า
จินจ๋า Welcome back home.
ยิ้มปากย้อยเลยน่ารักไหม
คิดถึง โอเค
เออไปก็ไป ไป
ไปต่อเฮ้ยอยากจะไปแล้ว
บรรยากาศ
อีทไปเป็น
อืมอืม
คิดถึงนะอีทคิดถึงจริงๆไปตรงนั้นใช่ไหม
โตต้าต้าเก็บเก็บดอกที่น้องก่อน
อุ้ยชอบมากมาก
เจ้า แอนกล้องอยู่ไหนอะกล้องอะ ชอบมากๆแอน
โอ้
Ten ten M one
Ten M
Ten M one
Ten M one.
Yeah.
โอ้ rich brother.
Yeah, two hundred six two hundred thirty K บาท Yeah.
Okay,
How many
I buy house.
Welcome back home ครับ
Really, really คิดถึงจริง
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงอยู่ด้วยนะเหรอ
จริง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 คิดถึง โอ้ Share. ไม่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 มีตังจริงจริง
No life ไม่มีตัง No life ไม่มีตัง
ค่าแท็กซี่ก็ได้วันทะเลแท็กซี่วันทะเล
แท็กซี่หนึ่งร้อย 재영아 저 뒤에서 서 있어줘.
ไหมเซตมะ
킹 카오양.
แล้วกินแล้ว อืมจริง ๆ คิดถึงมาก
Ah, I really wanna turn on the light, but But uh, I'm happy because my Dino family stay with me and save me. I'm จริงๆมีความสุขมากๆขอบคุณค่ะจริงๆทุกคนขอบคุณค่ะ
ยังมีตรงนี้อีกนะจิน ยังทำไม่เสร็จเลย ยังคามืออยู่เลย
อุ้ยถอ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 ย หุย
จริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อัพ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อัพ
เหนื่อยไหมกินข้าวยัง
อืม กินแล้ว
Tired ไหม เหนื่อยไหม tired ไหม
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเฮ้ยโทษเหรอ
ร้อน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 
โอ้ยวันนี้วันนี้
เยอะ
แม่นี่
เยอะ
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 วันนี้เยอะ จริงๆ
ใช่
เอ้ยเอ้ยเล่มอยู่ที่ใครอะ
เล่ม
เล่มเล่ม
ก่อน
อืม
But I'm two months leave Thailand.
อืม
But maybe I think three months. Three months.
โอเค สองอันเลยพี่เล็กสองอันเลยค่ะ อีกเล่มอยู่ด้วยกันนะ เอฟ ซี donate
อ๋อ
donate project
ใช่ใช่ I see I see I see.
donate อ่า
โอ้
โอเค เก็บไว้ทีหลัง อ๋อ
I see I see I see.
อ๋อ โอเค คุณแพท คุณแพท say miss you very miss you
Who?
คุณแพท แพท
อ่าทุกคนสวัสดีค่ะคิดถึงจริงๆ Wait. Uh Saturday.
Saturday.
I think I can turn on the light.
Yay.
Uh,
Tomorrow go TikTok, right?
no, Monday.
Monday. อืม
Monday go to
อืม Fighting.
จริงๆขอบคุณค่ะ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  Uh, and I'm really thank you for my father uh, support money.
อืม
จริงๆขอบคุณค่ะวันนี้ I don't want to go hotel
Why?
because yo and จริงๆ
เยอะ วันนี้คนเยอะมากจริงวันนี้คนเยอะมาก น้องนะครับจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช่
จริงๆ me too เหมือนกัน
จริงๆคิดถึงมากๆเลย จริงๆ I wanna hug you hug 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 เฉยๆ hug ลืมลืมตัวลืมตัว ลืมตัวลืมตัวแพ้เสียงในหัว
And my plan,
อืม
uh, workout, six pack.
โอ้ โอ้
Not one, but yes, six pack and weight. <laughs>
อยากกำหนดเวลา
Wait for two year แล้วจ้า
ใช่ ว่าจริงๆ
Two year
this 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 time จริงๆ six pack.
next next year
No next year.
next year
And YouTube.
you too
ใช่
โอ้ยูโกหกไหม
<laughs>
ใช่ อืม
ไม่รู้จะทำอะไร
Okay, ไซทามะ
ไซตามะ ไซตามะแจ็คเกิน แจ็คเกิน แจ็คเกิน อ่ะเพื่อใครฝากของให้น้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยววางไว้
Nice, nice to meet you.
อุ้ยบัง
Nice to meet you.
ไปที่เดียวอุ้ยบังบัง ก่อนที่ อยู่หลังอยู่หลังอยู่หน้า
Yeah, I'm later. I see later. Tonight, uh, message ค่ะ Okay. You deny my condo.
อ๋อ
You deny my condo.
โอเค I go.
네, 이 피사오. Okay, not 피사오. We deal.
No no
Jin 룬카드 아머. 어,
To universe to universe
어, yeah, yeah, yeah.
เออโอเคโอเคโอเค
Not 피사오. I remember. Okay.
นี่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 
Jin 룬키 카드. Okay, two universe.
ใช่
Okay. Oh, okay, okay, okay. 어렸다.
Jin.
จิน ไดโน
This um take
yes take
curry.
เกาหลี
Yes.
จริงจริงจริง
와, 이거는
จริงจริง
Okay, I can. 자, 들어라, 형님, 들어라. 들어라.
이거 이건 이거는 이거 좀 무겁다.
จินจินฮันนี่มัม
อะไรใช่ไหม
say meet you.
คิดถึง มันนี่มันคิดถึงค่ะ All คิดถึง all my พี่สาวคิด
เบสฮัลโหลเบส เบสสวัสดีครับ นี่ค่ะ นี่
ไฟลงด้วยเนาะ
แอล วี boy
Why
แม่
everybody, everybody, same,
same year
same, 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 same.
สิ
Yeah.
จริงๆ แอล วี boy นี่ rich boy นี่ rich boy นี่ไม่ rich boy
<laughs>
Now my my my
ไซตามะหล่อมากใช่จินหล่อมากอ่ะเพื่อนๆใครจะฝากเอาของให้น้องได้นะคะ โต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 ครับขอถุงกระดาษนะครับ โตโตถุงใส่ลุงอยู่ไหน
อันนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.
Why? What feeling?
No? Sad.
Sad.
Wow, now people today makeup.
Happy sad.
No makeup. I know makeup.
จริงๆ um how can I how to say now I need to cry cry จริงๆ
อืม Happy cry
Yeah, happy cry
fighting อืม
because พี่สาวพี่ชาย <sighs> Why why love me ไม่ไม่
อ่าใครให้น้องน้องเอาของให้น้องเอาของให้น้อง อ่ะใคร
เอาเลย จินจินจินมันเสร็จ จินจินมันเสร็จยูยูฮิต
เอาให้ซาตามะอันดิ ใช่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  เวทนะคะ เอาของให้น้องเลยค่ะ เอาของให้เลยเอาให้เลยเอาให้เลย ให้ถ่ายรูปได้เลยค่ะถ่ายรูปได้
ให้แล้วก็ถ่ายได้เลย ว่าแต่กล้องอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนอีกกำลังจะแบ่งพื้นที่อ่ะใส่ตามะอยู่ทางไหนอ่ะใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้อ่ะใส่
ไปเจนจิจะได้มาถืออะไร
แล้วก็อยากไปอยู่ตรงไดโนอ่ะ ถ้าขยับไปนู้นน่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ เอ๊
อ่ะจิน
แอนไม่ได้ถ่ายรูปนะถ่ายเป็นวิดีโอนะ
เอาโต๊ะโต๊ะยืนโต๊ะยืนนี่เลย โต๊ะยืนข้างน้องเลย อันนี้ของใคร อ่ะ โต๊ะเรียงให้ดีนะ
ไม่ต้องเรียงแล้ว
ไม่ไม่มันจะได้ใส่เยอะๆอ่ะเข้าไปให้อ่านิดนึงนะให้มันอยู่ตรงนี้มันจะได้เห็นไดโน
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขยับ center โอเค อืมจะได้เห็นไดโนไง อ่ะ ไปเลยนะคะไปเลยนะคะ
อ่ะได้ไปเลยแอนถ่ายให้ แอนเดี๋ยวแอนถ่ายเป็นไม่แอนถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวแอนส่งให้ได้ไหม เออเออเดี๋ยวแอนไปถ่ายเป็นวิดีโอให้
นึกว่า Rich the Star ไหนโต้มันอ่ะ
ได้ได้ไป ไป
จิน
โอเคหนึ่งสองสามครับ อะไรค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกำหมัดเลยนะหนึบหนับไปนะหนึบหนับนะ <laughs> Love you
พออยู่ไหนพอ
พออยู่ไหนพอ คุณล็อกซาขอบคุณค่ะ หนึบหนับไปนะหนึบหนับไปนะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ใส่รวมเลย
คิดถึงเหมือนกัน
เจ็บคิดถึง จิน อุ้ยนี่ใครอะน่ารักจัง
อ่านชื่อดิ ส่งดิ
อ๋ออยู่นี้ อยู่นี้ ฉอใครคือลงสวยจังเลยไม่เคยเห็นหน้า
สวยจังอ่ะเรา
พี่ถึงกับต้องร้องทักเลยอ่ะแล้วสวยมากจริงๆน่ารักสุดๆเลย
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะได้มาเดี๋ยวถ่ายให้มา
ถ่ายเข้าเลยเข้าเลยนะคะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ทุกคนช่วยดูอยู่ครับไม่ต้องห่วงไม่ห่วงไม่ไม่ไม่เป็นไรครับอยู่
โอเคค่ะ
เจนนี่
ไว้นะครับ
เก็บกล่องเงินก่อนไม่เป็นไรค่ะไม่หายค่ะไม่หายค่ะ
มีใครถ่ายอีกไหมได้
ออมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น ให้เพื่อนก่อน
ถ่ายไหมถ่ายได้ไหมคะอันนี้ใช่ มามา
ขอน้ำเปล่าให้น้องขวดดิ
หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะคะขอ โอเค
จิน Coke water
ได้ที่เดียว
water water water
ได้ได้ได้
อ่า water water water
water
นะ
no no
แล้วเอาหน้าตัวเองมาด้วยเอาโทรศัพท์ตัวเอง
อ่ากล่องนี่น่าจะมีคนเก็บแล้วครับอ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะขอนิดนึง แป๊บนึง อ๋อฉีดแป๊บนึงฉีดแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันคายมันคายมันคาย ปวดสี่ ไม่หายไม่หายไม่หายค่ะไม่หายไม่หายไม่หายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงไปสี่ก่อนไปสี่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไม่บ่อยแล้วมันแป๊บนึงพักโฆษณาก่อนเอาทางบ้านนะคะ